ลาล่าโพสต์ซึ้งพรั่งพรูความในใจโบกมือลา สิบแปด ปีในบ้าน อาร์เอส แอบใจหายเบาๆ เมื่อนักร้องสาวอารมณ์ดีอย่างลาล่าอาร์สยาม โพสต์ข้อความพรั่งพรูความในใจ สิบแปด ปีในบ้าน อาร์เอส ทุกอย่างเกินฝันมากจริงๆ โดยลาล่าระบุข้อความว่า สิบแปด ปีผ่านไปไวเหมือนโกหก ในขณะที่พิมพ์น้ำหูน้ำตามันก็ไหล พรั่งพรูด้วยความรักและคิดถึง ขอบคุณพี่อีทและโปงลางสะออนทุกๆคน ที่ทำให้ลาล่าได้มาอยู่บ้าน อาร์เอส หลังนี้ มันเกินฝันเกินคาดจริงๆ ขอบคุณเฮียฮอและซอนะคะ ที่ดูแลอบรมและปลูกฝังให้พวกหนูเป็นศิลปินที่ดี และมีคุณภาพ แนะแนวทางในการใช้ชีวิตที่ดี ขอบคุณทุกโอกาสที่มอบให้หนู ไม่ว่าจะเป็นนักแสดง ละคร หนัง ผู้ประกาศข่าว พิธีกร รวมถึงการเป็นตัวแทนของบริษัทหลายๆงาน ขอบคุณพี่เน่นพี่เน่งจิรวัฒน์ที่มองเห็นความสามารถของหนู นำพาพวกหนูสู่อาสยาม จนทำให้เกิดคอนเสิร์ตใหญ่ ขอบคุณพี่ๆทีม เอ อาร์ พี อาร์ ทีมคอนเสิร์ต ทีมเพลงและ เอ็ม วี ทีมข่าวช่องแปด ทีมละครช่องแปด ขอบคุณที่เหนื่อยกับพวกหนูมาตั้งแต่เด็ก ดูแลตั้งแต่หัวจดเท้า เพื่อให้ผลงานพวกหนูออกมาดีที่สุด จนวันนี้เวลาผ่านไปหลายปี ทุกคนก็ยังดูแลหนูดีเช่นเดิม อาร์เอส คือบ้านที่แสนอบอุ่น ถึงวันนี้ตัวสัญญาจะจบลง แต่การทำงานและใจไม่เคยจบ จุดเริ่มต้นของชีวิต อาร์เอส ความทรงจำที่อยู่ในใจไม่มีวันลืม และจะรักตลอดไป ขอบคุณจากหัวใจค่ะ แฮชแท็ก โตมากับ อาร์เอส